แนะนำการใช้งานระบบของพนักงานแจงนับนะครับ เมื่อได้รับ username หรือว่าชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกดเข้าใช้งานระบบได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาใช้งานระบบครั้งแรกนะครับสำหรับพนักงานแจงนับ จะเห็นว่าจะมีเมนูแจ้งเตือนสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับการอบรมนะครับ ต้องเข้ารับการอบรมออนไลน์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ การเข้ารับการอบรมออนไลน์นะครับ ก็จะมีเนื้อหาการอบรมนะครับ ก็ไปเลือกเนื้อหาการอบรมสำหรับพนักงานแจงนับนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเนื้อหาที่ต้องใช้ในการอบรมนะครับ กลับไปที่เมนูหลักนะครับ เราจะต้องกดไปที่ขีด3ขีดด้านบน แล้วไปที่ระบบงานนะครับ ไปที่ระบบอบรมออนไลน์นะครับ เมื่อมีการอบรมแล้วเราต้องมีการทดสอบแบบประเมินผลนะครับ ก็กดเลือกเข้าไปที่แบบทดสอบการประเมินผลนะครับ นะครับ การทดสอบแบบประเมินความรู้ความเข้าใจนะครับ เราจะมีข้อสอบด้วยกันทั้งหมด 20 ข้อนะครับ พนักงานแจงนับเนี่ยจะต้องทำข้อสอบผ่านให้ครบทั้ง 20 ข้อเลยนะครับ ในกรณีที่ทดสอบครั้งแรกยังไม่ผ่าน เราสามารถทดสอบไปได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะผ่านการทดสอบก็คือผ่านทั้งหมด 20 ข้อเลยนะครับสำหรับเนื้อหานะครับ สามารถดูได้จากคู่มือการปฏิบัติงานสนามนะครับ จะมีตัวอย่างข้อสอบนะครับ แล้วก็เนื้อหาอยู่ในคู่มือนะครับ ลองพนักงานแจงนับนะครับ พี่ๆพนักงานแจงนับก็ลองเปิดดูคู่มือนะครับว่าเรื่องคำถามข้อนี้นะครับ จะอยู่ในบทไหนอย่างไรนะครับคำถามทุกข้อนะครับ เราใช้คู่มือการปฏิบัติงานสนามเป็นการอ้างอิงนะครับ